สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษสำหรับกฎหมายกาอาจารย์ดวงเด่นในวันนี้ จะมาสรุปภาษาอังกฤษสำหรับเนติบัณฑิตในส่วนของคำศัพท์ค่ะ ตามมาเลยค่ะว่ามีเนื้อหาสาระอย่างไร ก่อนอื่นเลยจะต้องทราบก่อนว่าเนื้อหาวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายที่เปิดสอนในเนติบัณฑิตและจะสอบในสมัยที่ 72 ปีการศึกษา 2562 นั้นจะสอบวิชาอะไรบ้าง วิชาแรกที่จะสอบก็คือกฎหมายมหาชน public law กฎหมายแพ่ง และวิธีพิจารณาความแพ่ง civil and civil procedural law กฎหมายอาญา และวิธีพิจารณาความอาญา criminal law and criminal procedure law และสุดท้ายนะคะ กฎหมายธุรกิจนะคะ business law ในส่วนนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่านะคะ รายละเอียดที่นะคะจะใช้ในการทดสอบภาษาอังกฤษสำหรับเนติบัณฑิตนั้นจะมีอะไรบ้างค่ะ หลักเกณฑ์ที่จะใช้ในการทดสอบภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายของเนติบัณฑิตจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ซึ่งรวมกันเป็น 10 คะแนน ส่วนแรกจะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษตามหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกฎหมายมหาชน กลุ่มกฎหมายแพ่ง และวิธีพิจารณาความแพ่ง กลุ่มกฎหมายอาญา และวิธีพิจารณาความอาญา และกลุ่มกฎหมายธุรกิจค่ะ ในส่วนนี้จะทดสอบเป็นอัตนัยหรือข้อสอบเขียน 4 คะแนนค่ะ เป็นคำศัพท์ 2 ส่วนที่ 2 นะคะ การแปลทางกฎหมายสั้นๆ ก็จะให้แปลโดยมีการทดสอบเป็นการเขียนหรืออัตนัย 4 คะแนน และสุดท้ายค่ะ ส่วนที่ 3 การอ่านจับใจความสำคัญจะเป็นการทดสอบข้อสอบปรนัย 2 คะแนน ในส่วนนี้จะมีความแตกต่างกันตรงที่คำศัพท์นั้นจะให้เขียนเป็นคำศัพท์นะคะ เป็นคำแปลไทย และในขณะที่ในส่วนของการแปลกฎหมายสั้นๆ ในส่วนนี้ก็จะให้เขียนสั้นๆ เช่นเดียวกัน ส่วนจับใจความสำคัญก็จะเป็นข้อสอบเหมือนให้อ่านประมาณ 1-2 full stop แล้วก็ให้ตอบและจับใจความว่าสิ่งที่เขียนถึงเนี้ยนะคะจะพูดถึงหลักเกณฑ์เรื่องใดเกี่ยวกับกฎหมายทั้ง 4 ประเภทที่ได้กล่าวข้างต้น ในส่วนนี้จะอยู่ในส่วนของการสอบวิอาญานะคะ รวมเป็น 10 คะแนนค่ะ มี 1 ข้อสำหรับในส่วนของวันนี้เราจะมาพูดถึงส่วนของคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามหมวดหมู่นะคะ ของอาจารย์ผู้สอนที่มีทั้งหมด 4 ท่าน ได้แก่ อาจารย์ปณตพร ชโลธร ประการคนที่ 2 ก็คืออาจารย์สุธาทิพย์ คนที่ 3 ก็คืออาจารย์เศรษฐา และคนที่ 4 คืออาจารย์วิชยะนะคะ ซึ่งเราจะมาดูตามหมวดหมู่กันสำหรับคำศัพท์นะคะ ในส่วนนี้ก็จะแยกเป็นตามข้อสอบและตามวิชาที่ได้แจ้งไป ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายมหาชน แพ่งและวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ อาญาและวิธีพิจารณาความอาญา และกฎหมายธุรกิจ สำหรับในส่วนนี้เคยได้ทำคลิป intro ไปแล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับการที่เราจะต้องอ่าน หรือท่องคำศัพท์คู่กับคำบรรยายเสมอนะคะ ในส่วนนี้จะต้องฝึกบ่อยๆ และก็ต้องท่องทุกวันและให้จดตามด้วยเพื่อให้ได้จดจำได้ค่ะ สำหรับในส่วนของคนแรกที่เราจะมาสรุปคำศัพท์กฎหมายมหาชนก็คือท่านอาจารย์ปณตพรนะคะ อาจารย์ปณตพร ชโลธรผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกานะคะ ได้มีแนวทางของคำศัพท์ดังต่อไปนี้ค่ะ คำแรกเลยนะคะ ซึ่งเป็นคำสำคัญที่สุดคือคำว่า public public เป็นคำนาม แปลว่ากลุ่มชน กลุ่มคน สาธารณชน และสาธารณะ เป็นคุณศัพท์หรือ adjective แปลว่าที่เกี่ยวกับสาธารณะ สาธารณะ และมหาชน คำนี้เน้นเลยค่ะ 2. Public law เป็นคำนาม แปลว่ากฎหมายมหาชน 3. Legislate กฎหมาย หรือกลุ่มของกฎหมายที่เป็นคำเรียกรวมๆ หรือการบัญญัติกฎหมาย ให้แปลกว้างๆว่ากฎหมายนะคะสำหรับ legislate คำต่อมา constitution เป็นคำนาม แปลว่ารัฐธรรมนูญ bill มีความหมายหลายแบบนะคะ 1. แปลว่าร่างกฎหมาย 2. ตั๋วเงิน และ 3. ใบเสร็จ แนวทางในการออกในส่วนของคำว่า bill นี้มีแนวโน้มที่จะใช้คำว่าร่างกฎหมายกับตั๋วเงิน ที่อาจารย์เขาเน้นในแต่ละส่วน แต่ในส่วนของร่างกฎหมายนี่จะเน้นในส่วนของท่านอาจารย์ปณตพรนะคะ ส่วนถ้าเป็นตั๋วเงินจะเป็นส่วนของท่านอาจารย์วิชยะท่านได้แปลเอาไว้ ซึ่งจะได้พูดต่อไปค่ะ Act Act เป็นคำนามแปลว่าพระราชบัญญัติ Royal Decree พระราชกฤษฎีกา Emergency Decree พระราชกำหนด Statute ตัวบทกฎหมาย Separation of powers หลักการแบ่งแยกอำนาจ powers เติม s เพราะว่าอำนาจที่แยกออกมามี 3 ฝ่ายนั่นเองค่ะ จึงทำให้ powers นั้นเป็นพหูพจน์ Three branches of government การแบ่งแยกอำนาจของรัฐออกเป็น 3 ฝ่าย ต่อไป democracy หลักประชาธิปไตย Legislature นิติบัญญัติ Legislative branch ฝ่ายนิติบัญญัติ Judiciary ตุลาการ Judicial branch ฝ่ายตุลาการ Executive เป็นคำนาม แปลว่า บริหาร Executive เป็นคุณศัพท์ แปลว่าทางบริหาร Executive branch ฝ่ายบริหาร ต่อไปจะเป็นส่วนของสรุปคำศัพท์ กฎหมายแพ่ง และวิธีพิจารณาความแพ่ง Civil Law and Procedural Law ของอาจารย์สุธาทิพย์ จุลมนต์ ทัศนชัยกุลนะคะ ผู้พิพากษาศาลชั้นต้น ประจำกองผู้ช่วยพิพากษาศาลฎีกาค่ะ ในส่วนของคำศัพท์ที่อาจารย์ยกมานี้จะอิงที่คำบรรยายเนและเอกสารการสอนของท่านอาจารย์นั่นเองค่ะ คำแรกเลยสำคัญที่สุดเลยนะคะในหมวดหมู่นี้ก็คือ substantive law กฎหมายสาระบัญญัติ procedural law กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง สังเกตส่วนขยายให้ดีนะคะคำที่เป็นส่วนขยายในส่วนนี้คือคำว่า procedural เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ซึ่งแปลว่า วิธีนะคะ หรือกระบวนการนะคะ ในส่วนของอีกคำหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะคำว่า substantive แปลว่าทางสาระ ซึ่งเป็นคุณศัพท์เช่นเดียวกันขยาย law ดังนั้นสองคำนี้สำคัญมากในหมวดหมู่นี้ substantive law กฎหมายสาระบัญญัติ procedural law กฎหมายวิธีสบัญญัตินั่นเองค่ะ ในกลุ่มนี้อาจารย์สุธาทิพย์จะเน้นวิธีพิจารณาความแพ่งค่ะ Party parties แปลว่าคู่ความในทางแพ่งคู่ความในคดี คู่สัญญาในทางแพ่ง และพรรคการเมือง political party คำนี้จะมีการพูดอีกครั้งในส่วนของอาจารย์วิชยะด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะได้พูดต่อไปค่ะ เพราะว่ามันเป็นคำที่สามารถใช้ในส่วนของกฎหมายธุรกิจได้ แปลว่าคู่สัญญานั่นเองค่ะ ถ้าอยู่ในส่วนของวิธีพิจารณาความก็จะแปลว่าคู่ความในคดี Pleading pleadings คำคู่ความ Question of law ปัญหาข้อกฎหมาย Question of fact ปัญหาข้อเท็จจริง คำต่อไป burden of proof ภาระการพิสูจน์ Standard of proof มาตรฐานการพิสูจน์ ข้อสังเกตคือคำว่า proof P R O O F เป็นคำนาม แปลว่าการพิสูจน์นะคะ ส่วน P R O V E prove เป็นกริยา แปลว่าพิสูจน์ค่ะ คำต่อไป cross examination การถามค้าน appeal การอุทธรณ์หรือเป็นกริยาแปลว่าอุทธรณ์ Court of Justice แปลว่าศาลยุติธรรม เดิมนะคะในเว็บไซต์ศาลยุติธรรมจะใช้คำว่า Court of Justice ซึ่งสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเว็บไซต์ได้เปลี่ยนคำจากคำว่า court เติม s เป็น court ที่ไม่เติม s กลายเป็นคำที่นิยมใช้ในปัจจุบันค่ะ Court of Justice ส่วนต่อไปจะเป็นคำศัพท์กฎหมายอาญาและวิธีพิจารณาความอาญา Criminal law and criminal procedural law หรือ Criminal law and criminal procedure law ของอาจารย์เศรษฐาเธียรพิรากุล อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานต่างประเทศ สำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ ในส่วนนี้จะมีคำที่เน้นก็คือเรื่องของการแปลในส่วนของกลุ่มคำนามหรือ noun group ว่าจะแปลยังไงนะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งคำที่เห็นเนี่ยมันมีหลายๆคำเข้ามาประกอบกัน โดยปกติแล้วคำที่เราเห็นจะมีแค่คำเดียวใช่ไหมคะ เช่นคำว่า act แปลว่าการกระทำ crime แปลว่าอาชญากรรม หรือการกระทำความผิด แต่บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้มาคนเดียว มันมีส่วนขยายมาด้วย อาจารย์ก็เลยจะนำส่วนนี้มาพูดคุยกันด้วยค่ะ สำหรับในส่วนของคำกลุ่มคำนามที่ท่านอาจารย์เน้นได้แก่ legal, criminal, Act การกระทำทางอาญาที่ผิดกฎหมาย เวลาเราแปลเราจะแปลจากตรงจุดตรงนี้ก่อนนะคะ คือคำว่า act การกระทำ แล้วก็มาที่ 2 ค่ะ criminal ทางอาญา และสุดท้าย illegal ที่ผิดกฎหมายค่ะ เวลาแปลในส่วนของภาษาอังกฤษจะแปลจากหลังและย้อนกลับไปข้างหน้านะคะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากภาษาไทยที่แปลเรียงตัวค่ะ คำต่อไป transnational crime อาชญากรรมข้ามชาติ เราก็จะแปลคำว่า crime ก่อน แล้วก็ไปที่ transnational อาชญากรรม crime transnational ข้ามชาติ แปลว่าอาชญากรรมข้ามชาตินั่นเอง transnational criminal organization องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ เช่นเดิมค่ะ แปล organization ก่อน ตามด้วยคำว่า criminal และก็ตามด้วยคำว่า transnational แปลว่า องค์กร อาชญากรรม ข้ามชาตินั่นเอง ข้อสังเกตในการแปลคำนาม จะให้แปลจากคำนามหลักก่อน ซึ่งเราจะต้องหาจุดนี้ให้เจอเสมอนะคะ คือเราจะต้องหาคำนามหลักให้เจอซะก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็คือคำไหน ส่วนนี้จะต้องฝึกกันในส่วนของ part of speech นะคะ หรือว่าชนิดของคำ ซึ่งจะต้องท่องศัพท์ต่อไปและพยายามแยกว่าแต่ละคำตัวเนี้ยมันเป็นคำประเภทไหน เราจะได้คล่องไปด้วย จะสังเกตให้ดีนะคะว่าจะมีคำที่คล้ายกันอยู่2คำ คือคำว่า criminal กับคำว่า crime ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ชนิดของคำเนี่ยมันแตกต่างกัน แต่ความหมายมันใกล้เคียงกัน ในส่วนของ crime นะคะคำนี้เป็นคำนามแปลว่าการกระทำความผิดหรืออาชญากรรม ในขณะที่นะคะคำว่า criminal ลงท้ายด้วย al เนี่ยเป็นคุณศัพท์แปลว่าทางอาญา อันนี้คือส่วนที่เราจะสังเกตไปเรื่อยๆจากการท่องคำศัพท์นะคะ ว่ามันมีโครงสร้างมีการแปลยังไง เพื่อจะใช้ในขั้นตอนต่อไป สรุปในภาพนี้ก็คือกลุ่มคำนามเวลาจะแปลให้หาคำนามหลักให้เจอก่อน แล้วแปลจากคำนามหลังสุด แล้วก็ย้อนขึ้นไปข้างหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือวิธีการจำซึ่งเมื่อกี้สรุปไปแล้วนะคะ ก็คือวิธีการจำง่ายๆเลย หาคำนามหลักให้เจอก่อน act แปลว่าการกระทำแปลย้อนกลับไปนะคะ ไปคำต่อมาก็คือคำว่า criminal ทางอาญา และสุดท้ายเลย illegal ที่ผิดกฎหมายนะคะ จะสังเกตนะคะ ส่วนขยายเนี่ย คือคำคุณศัพท์ทำหน้าที่ขยายนะคะ มันจะขยายคำนามที่มันไปวางไว้ด้านหน้านะคะ แต่เวลาแปลสังเกตนะคะ แปลจากคำนามก่อนเราย้อนกลับไปด้านหลังนี่คือความแตกต่างค่ะ ในส่วนนี้นะคะเป็นเทคนิคของท่านเศรษฐาค่ะ ในเรื่องของการแปลเนี่ยจะต้องสังเกตไปเรื่อยๆ เพราะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายมันมีเยอะมากนะคะ แล้วก็มีคำเฉพาะในแต่ละวิชาด้วย ส่วนนี้จำเป็นจะต้องท่องจำค่ะ ไม่มีวิธีการอื่นเลยค่ะ ต่อไปค่ะ criminal law กฎหมายอาญา criminal procedure law หรือ criminal procedural law ใช้คำว่า procedural หรือคำว่า procedure ก็ได้นะคะ แต่ในส่วนนี้อาจารย์เศรษฐาท่านจะใช้คำว่า procedure law ก็ควรใช้ตามอาจารย์ผู้สอนนะคะ criminal procedure law แปลว่ากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ท่านเศรษฐาจะได้แยกกลุ่มของคำนะคะ ออกเป็นหมวดหมู่ด้วยนะคะในการท่องนะคะเรามาดูในส่วนหมวดหมู่แรกเลยที่ท่านได้แยกเอาไว้นะคะ คือคำว่ากลุ่มหลักกฎหมายหรือ principle of law ได้แก่คำว่า causation ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล หรือหลักความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผล Double jeopardy บุคคลย่อมไม่ต้องรับโทษซ้ำสองในความผิดเดียวกัน Public interest หลักประโยชน์สาธารณะ ต่อไปจะเป็นหมวดหมู่กลุ่มกฎหมายอาญาทั่วไป General Criminal Law คำแรกเลยนะคะ Provocation บันดาลโทสะ Capital punishment โทษประหารชีวิต หรือใช้คำว่า death penalty ก็ได้ Premeditation การไตร่ตรองไว้ก่อน ในส่วนนี้มีข้อสังเกตง่ายๆจากคำ prefix นะคะ หรือคำที่เป็นคำอุปสรรค pro แปลว่าไปข้างหน้าหรือไปก่อนนะคะ ฉะนั้นในส่วนนี้ provocation แปลว่าบันดาลโทสะก็คือโกรธไปก่อนนะคะ อาจารย์ก็แปลแบบนี้นะคะ ส่วน capital punishment capital แปลว่าใหญ่ แปลว่าหลวง ดังนั้นโทษใหญ่หลวงก็คือโทษประหารชีวิตนั่นเองค่ะ punishment แปลว่าการลงโทษ ส่วนคำว่า premeditation pre แปลว่าก่อนนะคะ คิดก่อน การไตร่ตรองไว้ก่อนนั่นเองค่ะ กลุ่มกฎหมายอาญาภาคความผิด criminal offenses มีดังนี้ defamation หมิ่นประมาท หรือความผิดฐานหมิ่นประมาท human trafficking การค้ามนุษย์ หรือความผิดฐานค้ามนุษย์ ต่อไปจะเป็นกลุ่มคำศัพท์วิธีพิจารณาความอาญา criminal procedure law ชั้นก่อนการดำเนินคดี ในชั้นศาล pre trial stage ในส่วนนี้จะมีอะไรบ้าง คำนี้สำคัญเลยนะคะ อาจารย์ค่อนข้างเน้นเลยค่ะ คำว่า injured person injured person ผู้เสียหาย คำนี้นะคะ injure เนี่ยจะเป็น past participle นะคะ แปลว่าถูกทำหรือถูกทำให้บาดเจ็บ มันจะขยายคำว่า person แต่ว่าเราแปลเราจะแปลคำนี้ก่อน แล้วย้อนกลับไปข้างหน้าเป็นผู้เสียหายหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หรือผู้ถูกทำให้เสียหาย เวลาเราแปลแบบนี้มันจะดูไม่สละสลวยใช่ไหมคะ สุดท้ายเราก็จะเหลือแค่คำว่าผู้เสียหายเฉยๆค่ะ injured person ในส่วนนี้คำนามหลักก็คือคำว่า person ส่วนคำ adjective คือคำนี้นั่นเองค่ะ injure จริงๆแล้วในส่วนของคำ adjective เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะ adjective โดยรูปของมันจะมี participle ซึ่งสามารถเป็นคุณศัพท์ได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มกริยาค่ะ collect evidence gather evidence แปลว่ารวบรวมพยานหลักฐาน collect กับคำว่า gather มีความหมายเดียวกันแปลว่ารวบรวม non-prosecution order คำสั่งไม่ฟ้อง non แปลว่าไม่นะคะ มันเป็นคำที่ใช้วางไว้หน้าคล้ายๆกับคำ prefix นะคะ มาวางเมื่อไหร่ มีความหมายว่าไม่ทันทีนะคะ issue non-prosecution order make non-prosecution order มีคำสั่งไม่ฟ้อง คำว่า issue โดยปกติแปลว่าออกนะคะ แปลว่าออกนะคะ ออกคำสั่งหรือออกเอกสารอะไรบางอย่างนะคะ ส่วนคำที่ใช้ทั่วไปก็คือ make แต่ถ้าใช้ในทางกฎหมายก็จะนิยมใช้คำว่า issue ค่ะ issue non-prosecution order มีคำสั่งไม่ฟ้อง คำต่อไปค่ะจะเป็นกลุ่มวิธีพิจารณาความยาในส่วนของชั้นการดำเนินคดีในชั้นศาล trial stage ในส่วนนี้ก็จะมีคำที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ right to remain silent สิทธิที่จะไม่ให้การนะคะ silent ตัวนี้นะคะเป็นตัว t ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ preliminary hearing preliminary hearing การไต่สวนมูลฟ้อง pre แปลว่าก่อน hearing แปลว่าการพิจารณานะคะ plead guilty การให้การรับสารภาพเป็นกริยา plead not guilty ให้การปฏิเสธ สังเกตให้ดีนะคะคำว่า plead guilty เนี่ยคำว่า plead เป็นกริยานะคะ ตามด้วย guilty ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าให้การรับสารภาพ ส่วน plead not guilty แปลว่าให้การปฏิเสธนั่นเองค่ะ ต่างตรงที่ not เป็นส่วนของการปฏิเสธ เรามามีข้อสังเกตน่าสนใจเกี่ยวกับคำว่า guilty กับคำว่า guilt เป็นคำชนิดไหนกันบ้างคะ guilty เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าผิดหรือที่มีความผิด ส่วนคำว่า guilt แปลว่าความผิดค่ะ คำต่อไปค่ะ try แปลว่าพิจารณาคดีนะคะ เป็นคำที่มีความหมายหลายแบบมาก แต่ถ้าอยู่ในความหมายเฉพาะ try เนี่ยจะแปลว่าพิจารณาคดีนะคะ ต่อไปค่ะ trial trial แปลว่าการพิจารณาคดีในชั้นศาลเป็นคำนามนะคะสองคำนี้แตกต่างที่ชนิดกรรม แต่ว่าออกเสียงคล้ายกันและเขียนคล้ายกันค่ะ เราก็จะได้ตั้งไว้เป็นข้อสังเกตค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นส่วนสุดท้ายสำหรับสรุปคำศัพท์กลุ่มกฎหมายธุรกิจ Business Law ของอาจารย์วิชยะเครืองามนะคะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายที่เป็นผู้สอนในลำดับสุดท้ายครั้งที่ 4 ค่ะ ในส่วนของส่วนที่ 4 ค่ะ มีทั้งหมด 3 ครั้ง คำศัพท์คำแรกเลยที่เน้นได้แก่ juristic act นิติกรรม juristic person นิติบุคคล good faith หลักสุจริต principle of freedom of contract หลักเสรีภาพในการทำสัญญา bill of exchange ตั๋วแลกเงิน อันนี้ที่อาจารย์ได้บอกไปว่าส่วนนี้ท่านก็พูดถึงคำว่า bill เหมือนกัน แต่ว่า bill ในส่วนนี้ไม่ได้แปลว่าร่างกฎหมายแล้ว แต่ bill ในส่วนนี้แปลว่าตั๋วเงินนะคะ bill of exchange แปลว่าตั๋วแลกเงิน คำต่อไป sale with right of redemption การขายฝาก power of attorney หรือ POA หนังสือมอบอำนาจ เวลาพวกเราจะจำให้จำที่ตัวที่เป็นคำหลักนะคะ ไม่ใช่คำย่อนะคะ ดูคำเต็มเป็นหลักเลยนะคะ แต่อาจารย์นำเสนอให้เห็นเฉยๆว่าตัวย่อของคำว่า power of attorney ใช้คำว่าอะไร power of attorney แปลว่าหนังสือมอบอำนาจนั่นเองค่ะ ต่อไปที่ควรจะรู้เพิ่มเติมเพื่อใช้เป็นส่วนประกอบในการแปลหากมีการออกข้อสอบในส่วนนี้นะคะ ของจะต้องมีการเลือกมาอีกทีว่าจะเลือกแปลของบทความท่านไหนจาก4ท่านนะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของคำที่น่าสนใจคือคำว่า Civil and Commercial Code ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ Section มาตรา เดี๋ยวขออนุญาตแก้นิดนึง Section มาตรา Paragraph วรรค ในส่วนทั่วไปจะเรียกว่าย่อหน้านะคะ แต่ภาษากฎหมายใช้คำว่าวรรคนะคะ Clause ข้อสัญญา ข้อกำหนด หรือแปลว่าวรรค Code ประมวลกฎหมาย คำต่อไป juristic relations นิติสัมพันธ์ คำนี้ค่อนข้างเน้นนะคะ เพราะว่าเวลาจะใช้ในการแปลเนี่ย มันจะเป็นคำศัพท์เฉพาะที่จะต้องแปลให้ถูกต้องในทางกฎหมายนะคะ ถ้าแปลว่าความสัมพันธ์คะแนนก็จะน้อยกว่า เวลาเราแปลว่า juristic relations ที่แปลว่านิติสัมพันธ์ค่ะ Book แปลว่าบัตร Chapter หมวด Title ลักษณะ Contract สัญญา ซึ่งมีความหมายเดียวกันกับคำว่า agreement คำต่อไปค่ะ person บุคคล persons บุคคลหลายคนเติม s นะคะ สังเกตว่าจะไม่ใช้ people นะคะในภาษากฎหมาย แต่เราจะใช้คำว่า person เติม s The seller ผู้ซื้อ The buyer ผู้ขาย Ownership กรรมสิทธิ์ Property ทรัพย์สิน Price ราคา ต่อไปจะเป็นกลุ่มกริยาที่น่าสนใจนะคะ ในส่วนของกฎหมายธุรกิจ นั่นคือเราควรจะท่อง verb to be ให้ขึ้นใจเลย ว่าช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 แล้วก็ future นั้นเขียนยังไงนะคะ ในส่วนของ verb to be ช่องที่ 1 is Am, are เป็นอยู่คือเป็นปัจจุบันนะคะ was, were เป็นอยู่คืออดีตค่ะ และ been เป็นอยู่คือใน past participle ซึ่งมักจะอยู่ใน perfect tense นั่นเองค่ะ สังเกตให้ดีนะคะ ข้อน่าสนใจตรงนี้ถ้าเป็นการสอบเขียนในระดับสูงขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นศาลอัยการนะคะ ในเรื่องของความสอดคล้องระหว่างประธานกับกริยาก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในการเขียนเหมือนกัน ต้องดูด้วยว่าประธานเป็นเอกพจน์ไหม ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาที่ตามมาก็ต้องเป็นเอกพจน์ด้วย คือเติม s หรือ es นั่นเอง คำต่อไป provide บัญญัติว่า create ก่อ modify เปลี่ยนแปลง transfer โอน preserve สงวน extinguish ระงับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของคำนิยามของคำว่านิติกรรมนั่นเองค่ะ create เห็นไหมคะ ในส่วนนี้จะเห็นเป็นคำที่เราคุ้นเคยกัน แต่พอเวลามาแปลในภาษากฎหมายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ intend แปลว่าประสงค์ ต้องการ หรือมีความประสงค์ intended เป็นช่องที่ 3 นะคะ หรือ past participle เป็นส่วนขยาย สามารถเอาเป็นส่วนขยายก็ได้ จริงๆคำว่า intended เนี่ยเป็นได้ทั้ง verb ช่องที่ 2 กับช่องที่ 3 ถ้าทำหน้าที่แสดงเวลา intended เนี่ยจะเป็น verb ช่องที่ 2 นะคะ แต่ถ้าเอามาขยายหรือวางไว้หน้าคำนามนะคะ เขาจะแปลว่าที่ประสงค์หรือซึ่งประสงค์ ซึ่งทำหน้าที่ขยายเป็น past participle นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ agree agrees ตกลง pay ใช้ ราคา ชำระ ราคา หรือจ่าย ต่อไปจะเป็นกลุ่มคำเชื่อมที่จะเจออาจจะเจอในบทอ่านนะคะ หรือการอ่านหรือว่าในการแปลนะคะ เช่นคำว่า that whereby แปลว่าซึ่งนะคะ ซึ่งส่วนนี้จะเป็น relative pronoun นะคะทำหน้าที่ขยายนะคะ ต่อไปค่ะ บุพบทค่ะ of แปลว่าของ under แปลว่าภายใต้หรือตาม for แปลว่าใน เพื่อหรือสำหรับ ต่อไปค่ะเป็นคำสันธานนะคะ or แปลว่าหรือ and แปลว่าและ relative pronouns คำสรรพนามที่ใช้ในการเชื่อมความเช่นคำว่า that แปลว่าซึ่ง หรือที่ whereby แปลว่าซึ่งนะคะ กลุ่มวลีขยายคำนามโดยละประธานหรือใช้ในการเชื่อมประโยคนะคะ ส่วนนี้มันมักจะละประธานนะคะ เพื่อให้มันสั้นลงในประโยคนะคะ ได้แก่คำว่า called แปลว่านะคะ ซึ่งเรียกว่านะคะ ในส่วนนี้จะละประธานนะคะ เป็น verb ช่องที่ 3 นะคะ resulting เป็น present participle อันเกิดจาก ในส่วนของสองคำที่เป็นกลุ่มวลีขยายสามารถไปดูได้ในครั้งสุดท้ายของอาจารย์วิชยะในรูปของประโยคได้เลยค่ะ ส่วนต่อไปคำนาม delay หรือ delays แปลว่าความล่าช้า failure หรือ failures แปลว่าความขัดข้อง any delays or failures แปลว่าความล่าช้าหรือความขัดข้อง agent ตัวแทน performance การชำระหนี้ standard clause ข้อสัญญามาตรฐาน ต่อไปค่ะ acts of God ปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือภัยธรรมชาติ ในส่วนของ act of God คำว่า God จะขึ้นต้นด้วยตัว G ใหญ่เสมอค่ะ force majeure clause ข้อสัญญาเหตุสุดวิสัย force majeure clause คำว่า force majeure เป็นคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะ จึงเป็นคำที่เขียนยากนิดนึง อันนี้จะต้องท่องจำนิดนึงว่าเขียนยังไง force ก็คงพอเขียนได้นะคะ force force แล้วก็ majeure M A J E U R E force majeure แปลว่าเหตุสุดวิสัยนั่นเอง flood น้ำท่วม earthquake แผ่นดินไหว tsunami สึนามินั่นเองค่ะ terrorist acts การกระทำของผู้ก่อการร้าย labor dispute labor dispute ข้อพิพาทด้านแรงงาน สองคำนี้ labor กับ labor คือคำเดียวกันนะคะ แบบอังกฤษจะมีตัว u แล้วก็ตามด้วย r แต่แบบอเมริกันจะตัดตัว u ออกและใช้ตัว r เฉยๆนะคะ labor dispute ข้อพิพาทแรงงาน war สงคราม civil unrest การก่อความไม่สงบโดยประชาชน political protest การประท้วงทางการเมือง electric failure ไฟฟ้าขัดข้อง ต่อไปค่ะ non-competition clause ข้อสัญญาเกี่ยวกับการห้ามแข่งขันกัน notice clause ข้อสัญญาเกี่ยวกับการส่งคำบอกกล่าว dispute solution ข้อสัญญาเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาท ต่อไปค่ะจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจในส่วนนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มคำนาม แต่เป็นกลุ่มกริยาที่น่าสนใจค่ะ be liable for รับผิดใน เห็นไหมคะ be liable for ไม่ได้แปลรับผิดเพื่อนะ แต่แปลรับผิดใน หรือ be liable under ตามด้วยคำนามนะคะ รับผิดตามอะไร shall not be liable for ไม่ต้องรับผิดใน กริยาช่วย shall ในที่นี้จะแปลว่าต้อง จะต้อง ให้ พึง หรือย่อมนะคะ เป็นความหมายเชิงบังคับ ในส่วนนี้น่าสนใจว่าจะแปลว่าไม่ต้องรับผิดในนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตในส่วนนี้นะคะ ในการแปลคำศัพท์ทางเทคนิคนะคะ จะต้องแปลคำทางกฎหมายให้ถูกต้องตามตัวบทกฎหมายไทยด้วย จึงจะได้คะแนนเต็มนะคะ อันนี้ค่อนข้างเน้นเลยค่ะ ในส่วนของคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในส่วนของหลักต่อไป ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการแปลและก็การอ่านเพื่อความเข้าใจค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ